เอาละครับกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Cabal Infinite Combo นะครับกับผม nutserx นะครับวันนี้เราจะมาดูในส่วนของการทำอุปกรณ์เบื้องต้นสำหรับผู้เล่นใหม่ทุกท่านและวิธีการเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะฮะก่อนอื่นเลยนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยละกันนะครับอ่ะมาดูกันนะครับสำหรับในส่วนของวิธีการทำอุปกรณ์เบื้องต้นสำหรับตัวละครเรานะครับหลังจากที่เพื่อนๆนะครับเล่นเกมมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับประสบการณ์แรกที่เราจะต้องเจอกันเลยนะครับก็คืออุปกรณ์ที่แจกนะครับใกล้จะหมดอายุแล้วนะครับก็น่าจะเจอกันทุกคนนะครับสำหรับในส่วนของอุปกรณ์ที่แจกมาทั้งหมดนะครับจะมีในส่วนของชุดนะครับแล้วก็ดาบสองเล่มและก็อีกสองเล่มก็จะเป็นอีกประเภทหนึ่งนะครับหรือว่าในส่วนของโอฟนะครับก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนั่นเองจะมีสองประเภทด้วยกันนะครับจะมีทั้งหมดประมาณสี่อาวุธด้วยกันนะครับบวกสิบทั้งหมดนะครับแล้วก็จะมีหัวนะครับแล้วก็รองเท้าแล้วก็ถุงมือนั่นเองนะครับทีนี้นะครับถ้าเกิดมันหมดแล้วนะครับเราจะทำยังไงกับมันดีนะครับสำหรับในส่วนของอุปกรณ์ทั้งหมดนี้นะครับสำหรับตัวละครของผมนะครับก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับมีระยะเวลาอยู่ที่สามวันนะครับหมดวันที่สิบเก้านะครับเวลาห้าทุ่มสามสิบสองนาทีนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเรามาเตรียมความพร้อมกันนะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ซี บี ที หรือว่า โอ บี ที เพื่อนๆสามารถนำเอาไปใช้ได้นะครับในภายภาคหน้านั่นเองและทีนี้นะครับเราจะหาไอเทมอะไรดีนะครับอ่ะมาดูตรงนี้กันก่อนนะครับให้เพื่อนๆนะครับลองสังเกตดูนะครับชุดที่มันแจกเนี่ยนะครับมันจะมีประเภทของอุปกรณ์อยู่นั่นเองนะครับลองสังเกตดูดีๆนะครับจะมีคำว่า จี แปด แล้วก็ จี เจ็ด นะครับอันนี้ไม่ต้องไปสนใจมันหรอกนะครับแต่ถามว่าสำคัญไหมสำคัญนะครับแต่สำหรับผู้เล่นใหม่แล้วเนี่ยไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องมานั่งจำ G นะครับให้เพื่อนๆนะครับดูในส่วนของตลาดเลยนะครับง่ายๆนะครับก็เข้าไปที่ตลาดนะครับก็เลือกไปที่ Weapon ก็ได้นะครับหรือว่าจะเลือกไปในส่วนของ Armor ก็ได้หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆเลือกประเภทมาสักหนึ่งอันนะครับให้เพื่อนๆจำเอาไว้นะครับว่าเราจะใช้ในส่วนของขั้น Shadow Titanium ขึ้นนะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะใช้เป็น Osmium นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของ Sig นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอย่างแรกเลยนะครับสำหรับ ซี บี ที แล้วก็ตอนเปิดเกมจริงเนี่ยเราใช้แค่ขั้น Shadow นี่ก็คือหรูมากแล้วนะครับขั้นพื้นฐานแล้วนะครับอ่ะวิธีการนะครับสำหรับในส่วนของการจำนะครับอ่ะเข้าไปดูในส่วนของ Weapon ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็เข้าไปที่ Base นะครับเพราะว่าผมเล่น Base ใช่ไหมครับหลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆจำคำว่า Shadow Tite ให้ดีนะครับเราจะเล่นอาวุธขั้น Shadow Tite หลังจากนั้นนะครับก็จะเป็น Osmium นะครับ Red Osmium นะครับจะเป็น Sig นะครับแต่นะครับจำเอาไว้นะครับเราจะเล่น Shadow Tite ก่อนนะครับสำหรับงบน้อยหรือว่าในส่วนของการเริ่มต้นนะครับเราจะเล่น Shadow Tite เท่านั้นนะครับกดมานะครับหนึ่งครั้งนะครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่า จี เจ็ด นะครับก็จะเป็นอาวุธประมาณนี้นะครับก็คืออาวุธที่แจกนั่นแหละนะครับและทีนี้เราจะเลือกซื้ออย่างไรนะครับอ่ะมาดูกันอย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆกดไปที่ระดับนะครับให้เพื่อนๆเลือกคำว่าระดับสูงนะครับหลังจากนั้นเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าจะมีตัวหนังสือสีม่วงขึ้นมานะครับนี่คือประเภทอาวุธที่เราจะต้องใช้ นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอาวุธสีม่วงนะครับเป็นอาวุธที่ดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับในส่วนของประเภท Shadow Thaite นะครับ จริงๆแล้วมันก็มีดีกว่านี้แหละนะครับ แต่ว่าเราใช้แค่ Shadow Thaite สีม่วงตรงนี้ก็พอแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะหาออฟอะไรดีนะครับสำหรับในส่วนของอาวุธใช่ไหมครับ เพื่อนๆอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ หรือว่ามือใหม่นะครับอาจจะยังไม่เข้าใจในส่วนของคำว่าสล็อตนะครับ มันจะมีในส่วนของสล็อตให้เรานะครับทั้งหมด สอง ช่องนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นประเภทอาวุธที่มีคำว่าหนึ่งสล็อตนะครับ ก็เหมือนกันเลยนะครับ ก็จะมีสล็อตแค่ หนึ่ง อันเท่านั้นนะครับ และทีนี้เราจะเลือกอะไรดีนะครับสำหรับในส่วนของผู้เล่นเบื้องต้นนะครับ อาจจะยังเลือกไม่เป็นนะครับ เพื่อนๆลองมาดูในส่วนของอุปกรณ์ที่แจกก่อนเลยแล้วกันนะครับทำตามตัวอย่างง่าย ๆเลยนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับสำหรับในส่วนของ base แจก สาม วัน เพราะมีในส่วนของสล็อตพื้นฐานนะครับอยู่ที่ สอง สล็อต แล้วก็เป็นออฟ Critical Damage Up สิบหกเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆก็จำเอาไว้นะฮะเราก็เข้าไปดูในตลาดได้เลยนะครับว่าอาวุธประเภทไหนนะครับที่เราอยากได้มี option ตรงที่อุปกรณ์ที่แจกในเมลหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็สามารถที่จะทำอาวุธเอามาเล่นได้นั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของออฟสองช่องนี้ ถามว่าใช้อย่างไรและหาอย่างไรอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับในส่วนของ option สอง อันนี้นะครับถามว่าใส่อย่างไร เดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ อย่างแรกนะครับมันจะเป็น crit rate บวกห้าแล้วก็ crit damage บวกสิบนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับอุปกรณ์นะฮะเราจะหวังพึ่ง crit damage ซะส่วนใหญ่นะครับ crit rate เนี่ยจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะฮะอ่ะมาดูกันนะครับสำหรับในส่วนของการใส่หรือว่าการออฟ crit rate นั่นเองนะครับหรือว่าออฟ crit damage นั่นเองนะครับในส่วนของสล็อตอาวุธและสล็อตทุกชิ้นของอุปกรณ์ของเรานั่นเองนะครับอ่ะก่อนที่เราจะไปดูนะครับให้เพื่อนๆนะครับลองสังเกตดูตัวอย่างก็ได้นะครับว่าในส่วนของชุดนะครับเราใส่ออฟอะไร แล้วก็มีออฟหลักของชุดเป็นอะไรนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับออฟหลักของชุดจะเป็น All Skill Amp นะครับบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์สำหรับในส่วนของ Skill Amp เนี่ยก็เรียกกันง่ายๆแล้วกันนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ทุกท่านนะเขาเรียกว่าในส่วนของการเพิ่มสกิลโจมตีนั่นเองนะครับก็จะแรงขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับในส่วนของหัวนะครับ อันนี้จำเป็นมากๆนะครับเพื่อนๆลองสังเกตดูดีๆสำหรับหัวนะครับเป็นชิ้นเดียวที่สามารถทำในส่วนของ option crit ได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จำเป็นมากๆนะครับ บางคนก็ใส่สามสล็อตไปเลยนะครับ จัดเต็ม ในส่วนของรองเท้านะครับก็มีออฟหลักเป็น skill amp บวกเจ็ดเหมือนกัน แล้วก็ถุงมือก็ skill amp บวกเจ็ดเหมือนกันนะครับ option ก็ประมาณนี้เลยนะฮะก็ในส่วนของ option นะครับเพื่อนๆนะครับสามารถที่จะมาหา option นะครับหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ ที่เราอยากจะทำนะฮะเพราะว่าอุปกรณ์ของเราใกล้จะหมดแล้วนะครับก็สามารถที่จะมาดูตรงนี้ได้เลยนะครับเราก็เลือกประเภทเหมือนกันนะครับ อย่าลืมนะครับประเภทเริ่มต้นของเราก็คือ Shadow Thaite นะครับให้เพื่อนกดไปแล้วก็มาดูเหมือนเดิมนะครับ อยากได้อะไรก็สามารถติ๊กไปก่อนได้นะครับอ่ะสมมติผมเลือก amp นะครับ ก็มาดูนะครับว่าอาวุธนั้นนะครับหรือว่าอุปกรณ์นั้นๆนะครับ มี amp ติดอยู่หรือเปล่านะครับ เหมือนของแจกไหมนะครับ แล้วก็เป็นสองสล็อตหรือเปล่า นะครับ ถ้าเป็นสองสล็อตก็ซื้อได้เลยนะครับ ขึ้นอยู่ว่าเราจะมีเงินซื้อหรือเปล่านะครับ เพราะดูราคาดิสูงมากๆนะครับ ก็ลองไปหา drop กันดูก่อนแล้วกันเนาะนะครับจริงๆแล้วนะครับหนึ่งสล็อตก็แนะนำว่ายังไม่จำเป็นต้องใส่นะนะครับ ใส่เป็นสองสล็อตดีกว่านั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอุปกรณ์อ่ะมาดูวิธีการกันนะครับสำหรับในส่วนของวิธีการใส่ของ orb นั่นเองนะครับสำหรับอุปกรณ์ต่างๆนะครับสำหรับในส่วนของใบ orb นะครับก็มีหลายหลากมากมายเลยนะครับอ่ะอย่างเช่นใบนี้นะครับก็เพื่อนๆจะเห็นว่ามันเขียนว่า Armor Option Score High นั่นเอง แล้วก็ลองมาอ่านตรงนี้ได้เลยนะครับประเภทของ Armor นะครับที่สามารถใช้ใบ orb ใบนี้ได้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ Osmium Osmium กับชุดซิกคืออะไรนะครับ Osmium ก็คือชุดสีเขียวนั่นเองนะครับสำหรับชุดสีเขียวเนี่ยเขาเรียกว่า Osmium นั่นเองนะครับก็เรายังไม่ได้ใช้ในส่วนของ Osmium นะครับเพราะว่าเริ่มต้นเราใช้เป็น Shadow Taite ก็ให้เพื่อนๆมาหาคำว่า Shadow Taite ตรงนี้ได้ อย่างเช่นอันนี้นะครับเราสามารถที่จะทำการ off ได้นั่นเองนะครับเป็นใบ off เอช พี นั่นเองนะครับหรือว่าการเพิ่มเลือดนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็น Attack นะครับ Shadow Taite ใส่ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็เป็น Magic Attack นะครับเราสามารถที่จะ off ให้กับประเภทนักเวทได้นั่นเองนะครับเป็นพวก Force Gunner นะครับ Force Archer แล้วก็ Wizard นั่นเองสำหรับใบ scroll Magic Attack นะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ Defense นะครับ อันนี้จะเป็น Sword Skill Amp นะครับอันนี้สามารถที่จะใช้ได้เหมือนกันนะครับ Magic Skill Amp ก็สามารถใช้ได้นะครับอันนี้จะเป็นค่าหลบส่วนใหญ่แล้วส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับแล้วก็นี่ก็จะเป็นในส่วนของ Attack นะครับ Shadow Taite ใช้ได้เหมือนกันนะครับและวิธีการหาพวกนี้ทำอย่างไรนะครับวิธีการหานะครับเราสามารถที่จะทำการย่อยอุปกรณ์ต่างๆที่เราไม่ได้ใช้นะครับเพื่อทำการสุ่มใบ scroll พวกนี้นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้แหละนะฮะก็คงไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นเนาะเพราะว่าในส่วนของไกด์สตรีมเมอร์หลายๆท่านก็ได้ทำเอาไว้แล้วนะครับยังไงก็ลองไปดูนะครับอันนี้ผมก็ได้ทำการฟาร์มในส่วนของ map part เอาไว้เยอะมากๆนะครับก็เดี๋ยวค่อยเอาไปลงกันนะผมจะลงรัวๆเลยแล้วก็รวมไปถึงในส่วนของดันเจ็ดสิบด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำอุปกรณ์ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่า อีกวันหนึ่งนะครับอุปกรณ์จะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเล่นไม่ได้ก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับก็ เดินทางมาสู่เลเวลร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตไปทำอุปกรณ์สำหรับในส่วนของตัวละครผมก่อนนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ก็หมดแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวทำการบวกสิบกันนะครับมาดูกันว่าจะมีอาวุธอะไรหรือว่าอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับสำหรับตัวละครเบดเดอร์ของผมเองนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยละกันแล้วก็พรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการเติมเงินให้เพื่อนๆดูกันว่าในส่วนของกิจกรรมสแตมป์เนี่ยคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้ผม nutserx นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนอธิบายไม่เข้าใจยังไงหรือว่ายังไม่ละเอียดยังไงต้องขออภัยด้วยละกันเพราะว่าอธิบายแบบมือใหม่เพราะว่าผมเองก็เป็นมือใหม่เหมือนกันนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับลาไปก่อนฝากกดไลค์ด้วยละกันอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะจ๊ะไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย
เตราโกพัทรับเติมเกมมือถือราคาถูก รีวิวแน่น ระดับ ห้า ดาว ถูกกว่าการเติมเอง สะดวกปลอดภัยแน่นอน และที่สำคัญ บริษัทจดทะเบียนถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้ามลืม บอกชื่อช่อง nutserx ด้วยนะครับ รับส่วนลดพิเศษฟรี สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย อยากเติมเกมต้อง สเตราโกพัท